มั่งสมนี้ก็ลก เป็นฝัก ต้องสม เถาวัลย์ ลกฝัก อุ้ย เจอไข่ไก่เจอไก่ไก่ ไก่เข้าไปไข่ มีไหม หืไก่มันชอบเข้าไปไข่ไอ้นั่นทำไอ้นั่นแตกหมดแก้ว แก้วแตก ตรงนี้ก็มี แต่ว่ามันรกอุ้ย ดึงก่อน มีมด มดด้วยไม้ออก อืม จุดต้นทางกะต้นย้ายตายชิบ อืมเสียดายน้ำมันเม็ด น้ำไม่พอ กำลังออกดอก มันกำลังจะออกดอกแข็งดอกหน่อดอก ออกไม่พร้อมกัน เดินกระดุด จะเดินกระดุดทวัน ตรงนี้ไม่สวยเลยไม่รู้เป็นไรลม เป็นว่างลมไปหมด อืม ไง ฝักคูณ ลงไปลงมาก็กลัวเสียว อืม ลงไปลงมาก็เสียว มันเป็นฝักอะไรวะฝักน้อยฝักคูณ ฝักเหลือน้อย ผลปาดจริงน่าจะเป็นตะเปียกเนี่ย ตะเปียก ไม่เอา อ๋ออันนี้นี่ยอดหักเหรอ ยอดหัก ผักคูณมันร่วง อุ้ย มือร่วงไปก่อน หลายฝักมันก็มันทับ เดี๋ยวมันใส่กองไฟ มันใส่กองไฟก่อน นก โอ้ย เจ๊กเอว เจ๊กบอกปวกเอว นั่นลูกกระเจี๊ยบอยู่นั่นนะอ๋ออยู่นั่นนะตัวหนึ่งหากินตัวเดียวแหละ นี่ไก่หากินตัวเดียว น่าจะแยกฝูงแล้วอืม อืม แยกฝูงแล้วเหลือตัวเดียวค่ะ ไปแล้ว นี่นะ อืม ยกยกหากินอยู่ตัวเดียวเลย